นี่จะหุ้ม
ครับ
ดอกนี้ใช่ไหมครับ
ครับนี่กรีดออกหมดเลยครับ
อืม
กรีดให้มันสะอาดเลย ให้เลือดแต่ดอกล้วนๆเลย ใหญ่ข้างล่างเลยเอาออกหมดเลยครับ
ต้นนึงทำจองใช่ไหม
ฮะ
ต้นนึงทำจองใช่ไหม
ครับวันหนึ่ง วันหนึ่งจอหลังจากแต่งแล้วก็วันอีก7 วันเราได้อีกจอครับ
อืม
ว่าห้างให้ระยะห้าง7 วัน ต่อที่แต่งได้อีกจอกัน
อ๋อ โอ้นี่ถือว่าเศษสองกลม นี่บันไดถ้าเป็นบันไดธรรมดาต้องได้ไหม
ฮะ
บันไดมัน
มันได้
อืม
ได้แล้วถ้าว่ามันไม่สูงแรงก็ขึ้นได้ถ้าสูงเกินเสี่ยง
อ๋อหมดถึงนั้นเนาะ
ออกหมดเลย นี่อ่อนๆนี่ถกได้หมดเลย ระวังดอกจะหักเลย
อืม
มันมีดอกใหญ่มาก ไปเสี่ยงฮัก
อืม
ออกหมดเลยเกลี้ยงเลยสะอาดเลย
ต้องฉีดน้ำเลยไหม
ฮะ
ไม่ต้องฉีดน้ำเนาะ
มันฉีดยา
อ๋อเดี๋ยว
ฉีด จำพวกเซฟบินใส่ลูกมิ้นกันหมดกันแมงข้าว
อ๋อ
หมดแมงข้าวไม่ได้เลยครับ
นี่ว่าต้องล้างน้ำ
หมดแมงนี่ไม่ได้เลย
แต่กว่าเซ็ตก็นานกันเนาะ
ฮะ
กว่าเซ็ตจองนานกันเนาะ
ก็ต้องใช้ความ ต้อง
จนทำมากี่ปีนี่
ผมอยู่10 บาทเลย
อืมเอาใส่บายๆครับ
เซซันลี
ปุ้มใจไหม
ผมย้ายแมงข้าวเลยครับ
อ๋อเราจะปิดตรงนั้นใช่ไหม
อันนี้คือแมงมันจะปิดรูเม็ดเลย
อ๋อ
คือกันหมดเลยไม่ให้แมงข้าวเลย คือลูกมิ้น
มันไม่ได้
กันแมง
กันแม่งกัน
พี่พุงนิดนะอุดมุด
อืม
นี่คือไว้
อันนี้คืออะไรนี่ไอเซฟิน
ไปเป็น
หรือว่ามันคงกันเนาะ ใช้อะไรเซฟินนี่
ครับ
ใส่
ใช่พอประมาณนั้น
อ๋อ เป็นตั้งเซฟินตั้งลูกมิ้น
ครับ
ลูกมิ้นหยิกหมดใช่ไหมเซฟินหยิกแม่ง
อีกหมดจะไม่มีเลย
อืม
ก็คืออันไหนหมดมีก็คือไม่พลาด
อืม โอ้โหน้องว่างอ่ะผมอยู่ในลม นี่เวลขึ้นมาแล่ได้ทางล่างได้ไหมผมต้องขึ้นมาดูบันนี้
ครับ
เวลขึ้นมาแล่นี่ ต้องขึ้นมาปันนี้กันไหม
โมที่เข้ามาดูก่อนนะ
ดูว่า อ่า
บางคนก็
ไม่ใช่เวลานี่แหล่แถวดอกมองจากข้างล่างได้ไหม
อ๋อต้องขึ้นมาดูบนครับ
อ๋อ
เวลาหมูผสมมานี่ถืออีกจุดก่อนแล้ว
อืม
ขึ้นมาดูข้างบนแล้วหมดนี้มีถ้าหมดนี้ก็ไม่พลาดสักตัวก็ไม่พลาด
อ๋อ อันนี้คือเก็บใช่ไหมไม่ใช่ปลาต้มใช่ไหมนี่
ครับนี่ผมทำอันนี้มีผลผสมใหม่เทีย
อ๋อนี่คือเก็บใช่ไหมแต่พอผสมมาเขาถอดตรงนี้หลัง
ครับถ้าตุ้งก็เป็นพวกผม
อ๋อ
นี่ผูกก็ต้องผูกเงิน
อืม
ผูกเงินชุดเบ็ด
อันนี้มันพูดกันนะ
มันชุดเบ็ด มันจะแน่น
อ๋อ เอามาทำงานนี่
เนี่ยดับนาก็ดับนาปัดเลยผลก็ไม่
นี่สักกี่วันได้นี่นะผม
ครับ
กี่วันได้ก่อนมาต้ม
นี่ดอกนี่มันก็ ย้ายบ้านก่อน7 วัน
อืม7 วัน
ถ้า7 วันนี่คือไม่ป้าน
อืม
ถ้าเกินจาก20 วันก็ไม่ป้าน
ก่อนหลังจากนี้7 วันใช่ไหมถ้าตามบ้านเขาตัดทิ้ง
ครับผม
อืม
ถ้าว่าบ้านภายใน7 วันคือส้มได้
อืม
นี่ก็เสร็จแล้ว
อืม
เขียนข้อมูลมาไง
ต้นทำวันกี่ต้นได้มันนี่
มัน4-5 ตอน
อ๋อ
มันถ้าว่า ทำวันละตอนมัน บางทีที่เหนื่อยล้ามันสูงอะ
อืม นี่คือเซตอะไรใช่ไหมครับ
ครับเสร็จแล้ว